เคยสงสัยกันไหมครับว่าในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมแค่การจับมือ หรือแค่คำสัญญามันถึงไม่เคยพอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เพราะความเข้าใจผิดเรื่องนี้เพียงนิดเดียว อาจจะหมายถึงการเสียที่ดินมูลค่ามหาศาลไปเลยก็ได้ คำถามง่ายๆ ที่เห็นอยู่นี่เลยครับ แต่คำตอบเนี่ยซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย แค่เราตกลงกันด้วยปากเปล่า จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้ว สิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นจะเป็นของเราจริง ๆ หรือเปล่า บอกเลยครับว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจ ลองนึกภาพตามนะครับ เราจ่ายเงินซื้อที่ดินจากเพื่อน ตกลงกันดิบดี จับมือกันเรียบร้อย แต่ยังไม่ทันจะได้ไปทำเรื่องที่สำนักงานที่ดิน เพื่อนดันเอาที่ดินแปลงเดียวกันเนี่ยไปขายให้คนอื่นอีก แล้วที่สำคัญคือ คนนั้นเขาไปจดทะเบียนอย่างถูกต้องทันทีเลยคำถามคือ แล้วใครล่ะคือเจ้าของที่ดินตัวจริง กฎหมายจะเข้าข้างใครกันแน่ ทีนี้เพื่อจะตอบคำถามเมื่อกี้นี้ได้เนี่ย เราต้องไปดูกฎหมายข้อหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกฎเหล็กของวงการอสังหาริมทรัพย์ไทยเลย ซึ่งเป็นตัวตัดสินทุกอย่างในสถานการณ์แบบนี้เลยครับ กฎเหล็กที่ว่านี้ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า ครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับคำว่าไม่บริบูรณ์นี่แหละครับ มันหมายความว่าไง มันแปลว่าการซื้อขายนั้นน่ะ ในทางกฎหมายแล้วอ่ะยังไม่จบ ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราบใดที่ยังขาดองค์ประกอบสำคัญบางอย่างไป แล้วทำยังไงล่ะ ให้มันบริบูรณ์ กฎหมายบอกไว้ชัดเป๊ะๆเลยครับ มี สอง อย่างที่ต้องทำ และต้องทำทั้งสองอย่างนะครับ ขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้เลย หนึ่ง คือต้องทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร และ สอง คือต้องเอาสัญญานั้นไปจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินครับ แต่เดี๋ยวก่อนคำว่าไม่บริบูรณ์เนี่ยนะ เป็นจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากที่สุดเลย คือมันไม่ได้แปลว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะหรือว่าไม่มีค่าไปเลยนะครับ ความหมายของมันลึกกว่านั้นครับ ลองนึกภาพนะครับ สัญญาที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย มันก็เหมือนกับข้อตกลงที่อยู่ในฟองสบู่ มันมีผลผูกมัดแค่คนสองคนที่อยู่ข้างในฟองสบู่นั่นแหละ แต่สำหรับคนข้างนอก คนที่อยู่นอกฟองสบู่เนี่ย สัญญานี้ไม่มีผลอะไรกับเขาเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ยิ่งกว่าเดิมเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับสิทธิสองระดับในทางกฎหมายกันดีกว่า อันนี้แหละจะอธิบายความต่างได้ดีที่สุดเลย ระหว่างสัญญาที่จดทะเบียนกับที่ยังไม่ได้จดทะเบียน ดูตารางนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ สัญญาที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย มันให้แค่บุคคลสิทธิ์ครับ ซึ่งมันก็เหมือนรั้วไม้ผุๆนี่แหละครับ คือมันกั้นได้แค่คนสองคน คือคู่สัญญาเท่านั้นเอง แต่พอเราเอาไปจดทะเบียนปุ๊บ โอ้โห สิทธินั้นจะถูกอัปเกรดทันทีครับ กลายเป็นทรัพยสิทธิ์ที่แข็งแกร่งเหมือนปราการหินเลย ทีนี้แหละครับ ใครหน้าไหนก็ต้องยอมรับ เราเอาไปยืนยันกับคนได้ทั้งโลกเลย โอเค ทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ของเรากัน จุดที่มันพีคที่สุด ก็คือตอนที่มีผู้ซื้อรายใหม่โผล่เข้ามานี่แหละครับ แล้วคำถามที่หลายคนคาใจเลยก็คือ อ้าว แล้วถ้าไอ้คนซื้อคนที่สองเนี่ย มันรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราตกลงซื้อขายกันไปแล้ว แบบนี้มันไม่โกงเหรอ มันไม่แฟร์นี่นา และนี่คือคำตอบครับ ที่อาจจะฟังดูขัดกับความรู้สึกของเราๆท่านๆนะครับ แต่มันคือคำตัดสินที่เด็ดขาดและชัดเจนจากศาลฎีกาเลยศาลท่านบอกว่า การที่ผู้ซื้อคนที่สองจะรู้หรือไม่รู้มาก่อนเนี่ย ไม่มีผลเลยครับ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย ตราบใดที่สัญญาฉบับแรก มันยังไม่บริบูรณ์ เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียน สิทธิ์ของผู้ซื้อคนแรกก็ไม่มีพลังพอที่จะไปสู้กับคนที่ทำทุกอย่างถูกต้องตามกติกา คือไปจดทะเบียนนั่นเอง ถึงแม้ว่าไอ้คนมาทีหลังเนี่ยจะรู้เรื่องของเรามาก่อนก็ตาม เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นภาพกันแล้ว เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า บทเรียนจากเรื่องนี้คืออะไร กลับไปที่คำถามแรกสุดของเรา ตกลงแล้วใครเป็นเจ้าของที่ดินกันแน่ คำตอบก็คือ คนที่ไปจดทะเบียนนั่นแหละครับ น่าเห็นใจผู้ซื้อคนแรกมากๆนะครับ เพราะทางแก้เดียวที่เหลืออยู่คือไปฟ้องร้องเรียกเงินคืนจากเพื่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่ได้ที่ดินผืนนั้นกลับมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อสรุปสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ สัญญาซื้อขายจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อทำเป็นหนังสือแล้วก็ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน ถ้าไม่จดทะเบียนเนี่ย เราจะมีสิทธิ์แค่ไปเรียกร้องกับคนขายเท่านั้นเอง เอาไปสู้กับคนอื่นที่เขาจดทะเบียนแล้วไม่ได้เลย แล้วที่สำคัญคือ ต่อให้คนใหม่จะรู้เรื่องของเรามาก่อน กฎหมายก็ไม่สนครับ อยากเป็นเจ้าของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องจดทะเบียนสถานเดียวครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะคะว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยคำสัญญาที่ให้กันด้วยปากเปล่า มันจะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องบ้าน ปกป้องที่ดินของเราได้จริงๆหรอ นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่ทุกคนควรจะต้องตอบให้ได้ ก่อนที่จะควักเงินก้อนโตไปลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์